สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้เดี๋ยวบอลจะ
ครับ
ปเปอร์สวัสดีครับ
มาลงทะเลนะครับนี่ อ้วนนะครับบอลจะดักอ้วนนะวางอ้วนวางอ้วน แล้วก็อาจจะถอแท้ด้วยนะครับได้ไม่ได้เดี๋ยวหวากันนะ นี่ครับมาครับน้องเปเปอร์สวัสดีครับยัง
ครับ
สวัสดีครับนี่เอาเอานี่มาจับเลยนี่
จับปลา
จับปลานะไปไปไปครับ ลุย
บังลูกกันเด้ ต้องใส่รองเท้าด้วยไหมบอส
ไม่ต้องไม่ต้องอย่าลงอย่าลงอย่าลง อย่าลงอย่าลง
เข้าไป เดี๋ยวก่อน
ได้ไม่ได้แล้วครับ ป้ามันวิ่งออกไปแล้วอ่ะ ต้องไปตรงนู้น ถ้าไม่ได้ได้ไปวางวะ
ได้ไหมหนุ่มบอล
ไม่ได้ครับป้าวิ่งออกแล้วจะไปตรง
นะ
โอเคครับเดี๋ยวบอลไปวางอ้วนนะ
ไป
มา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 
ตามตามมาตามเลย ไปไปลงละ เรียกเลย
เอานี่ไปจับนี่ไปจับไป
ไปนี่เหรอ เฮ้ยเฮ้ย
จับไปจับไปจับไปนี่
เนาะ
เออจับไป
เนี่ย
อย่าตื้อไอ้ตู้ไว้ต้องเอาลงหลังเออ
นั่งเลยนะ
เออหลัง
อืม
จับไปนะ
นะ นั่งเลย น่าจะได้ เรื่องปวด
หยิกปลาเลยหยิกปลาเลย
หลายปลาหลายปลาเฟ้อ
โอเคนะคะ บอลกำลังเก็บแล้วได้ไม่ได้ไม่รู้เหมือนกัน กำลังเก็บอวน
อนุญาตให้ได้ด้วยเหรอ
ในน้องเอามาดูดิ
นี่ไง
เอาหนูๆอีกตัวเลยที่ลุงบอลไปไป
โอ้ยโอ้ย ปัดตาไม่
ถ้าปลัดกระเรียบร้อยป่าไปแล้ว
ไปป่าไปมั้ง เอาไปมันยังไงลุงบอส
หมดแล้วไป
ดูก่อนลูกดูก่อนดูก่อน
ไปไปตั้งเอาตั้งเอาใส่ตั้งเกี่ยววะ
ใส่ตังนะน้องใส่ตังเออใส่ตังไป
ใส่เกี่ยววะ
ใส่ตังเดินดีๆนะ
จ้า
ครับ ครับ ดักสีไม่ลาวดักสีไม่ลาว
ดี
บอลหลงวนอยู่ตอนนี้ ตาม
หัวเข้าเรือ ได้ไหม อะไรอ่ะไม่จับ เฮ้ยเอา
เดี๋ยวนะพุ่งเลยอ่ะบุกป้าเดี๋ยว ไม่ทัน
เดี๋ยวก่อน อย่าได้มีเลี้ยว
โอ้
ได้ไหม
ได้เบลเลอร์เลยไม้ <laughs> โอ้ยระวังอ้วนกัด
ติดไม้อะดิ อุ้ยได้ปูมาเลย
ก็
ได้ลูกปูมา
ใช่เกี่ยว
โอ้ยได้ปูมาอีกแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย
อะไรวะแต่ฟัก
อู้
ได้วะได้แต่ปูตรงปีน
เปิ้ลเอานิ้วมา
นะ
เอานิ้วมา
ไม่เอา
<laughs>
โอเคครับเดี๋ยวบอลไปดูอ้วนนะ หัวได้
ไปนู่นมาเลยอย่าง ไว้จับไป จับกับมือเปล่า จับ
อุ้ยได้ตัวหนึ่ง
โอ้
ได้ตัวหนึ่งกับปูอ่ะ
เอาปูอีกแล้ว
ปูวัด เออเราติด
นี่อะ
เนี่ย
บัว
โอ้โหต้มถีแกงส้มสองตัวเนาะเอาปู
ตัวใหญ่ไหม
ปูกัน
กัน โอ้ได้ปู
ได้ลูกปลาข้าว
มาบ่จับบ่จับบ่จับ
นานพอตัวเล็กต้องเปิดจับเลย
เอาจับเปอร์ ไหนจริงก็จับทีเอาเอาเอาให้เปอร์จับ
เอาจับอ่ะ
ดาดา
กลับ
ดาดา
เออเอาเอาใช่ไหม
เดี๋ยวก็บอกว่ากลัวอีกเอาจับ
จับใส่ตั้งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
ถึงมาจับปูกันหน่อยเดี๋ยว
โอ้ย
เอา
ไม่จับ
จับปูกันเอา
ไม่จับ
อะ มันโหดนะ
มามามา
โหดนะเราโหดนะเรา
มามามา
เอาไปเอานิ้วมา
เฮ้ย
เร็ว
เอามา
เอานิ้วมา
เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะไม่แน่จริงนี่นะ
แหน่ไม่แหน่
ไม่แน่
เดี๋ยวบอลไปเก็บอ้วนแล้วครับไป
ไป
เก็บอ้วน
บอลลึกไหม ฮะ หาอยู่ น้องอยู่นะ มาแล้ว
ติดแล้วติดแล้ว
กี่เมตร ก็ก็ก็แย่มือแล้วจับ
อู้ติดแล้ว ติดปลากระบอกแล้ว
เอาบอตัวเยอะๆตรงนั้น
ติดปลาบอกแล้วเดี๋ยวขึ้นมานะ เดี๋ยวพี่ๆน้องๆคอยคอยเล่เวลาขึ้นมา
ว้าได้ห้อยเอ๊ะโอ้
ได้เยอะแล้ววะ
เดี๋ยวพี่ได้หลายตัวหลายตัว
เดี๋ยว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 
ปลาแป้งจับตั้งอ่ะ
กำลังไปกำลังไปเปเปอร์ไป เดินไปช่วย เดินระวังด้วยนะ
จับปลาแป้งน่ะมันตั้ง
แล้ว ได้แล้ว
น้องเดินเบาๆลูกเดินเบาๆโอ้ได้ปลากระบอกหลายตัว
เนี่ย
รอบนี้ได้หลายตัว
เนี่ย ได้หลายตัวเลยครับปลาอะไรบ้างไม่รู้เนี่ย
โอ
อุ้ย้มีปลาทรายด้วยนี่อันนี้ฝั่งซ้ายอยู่จับมาเมื่อกี้
โอ้โห
นี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางตรงนี้อีกปลาเยอะมากเลยตรงเนี้ย
เออเออได้ได้ได้
เล่นตรงนี้นะ
ครับ น้องน้องอยู่ตรงนี้แล้วลูกอยู่ตรงนี้ตรงนี้ใส่ดิน้ำใส่ดิน้องอยู่เนี่ย
นี่ติดปลายนี่มาเยอะเลยเนี่ย
เดี๋ยวไฟนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวลุงวนดักอ้วนอีกเอ้ยลุงลุงวนดักอ้วนอีก น้อง น้องเล่นตรงนี้ตื่น
หาปลา ลูกปลาไปได้หมดแล้ววะ
ว้าว รอบนี้ได้หลายตัวเว้ย
ฮะ
ได้หลายตัวเลย
ครับก็ลองจับ
ปลดตรงนี้ได้ไหมปลดในน้ำนะ
ได้ได้ได้
เอามา
มา ปลดเลยครับปลดปลดปลดมาปลดกันวะ
ตาบอดแต่มันครับตาบอดตาบอดไม่ใช่ตาบอด
ลองจับนี่ไปจับได้ไหม
จับได้สิ
นี่จับไปพันนี้เองอ่ะ
เป็นลูกผู้ชายอ่า
จับไป
ดาดาตื่นก่อนดิ
เลยถือไปได้อะลูกยายาถือกล้องอยู่
ไปรู้
อันนี้ปลาปลาอะไรครับปลาขี้เก้งเหรอ
อุ้ย
มันปลาขี้เก้งนะแต่ว่าก็บอกกับมันมาก ระวังมือนะ
ว่ะ
แต่ปลากระบอกไม่ไม่อันตรายหรอกแต่ปลาดิ แทงแบบเจ็บปวดมากนะ บนโดนแทงประจำเลยเนี่ย
นี่เหรอ
ใช่นี่
ว้าวแต่ว่ากินร้อยมากเลย
อันนี้เทงไหม
ไม่แทงมาอันนี้ปลากระบอกอันนี้ร้อยหมากอะแกงส้ม
อันนี้ มา
ต้มส้มก็ได้นะ
มันเด่นอ่ะ
ต้มส้มขี้มิ้น
ต้มส้ม
มันนี่เหรอเท
ทอดก็ได้
ใช่ครับ
หนูบอลนี่เทงเนี่ย
เวลาปดนะปดทวนแก๊สนะ
อุ้ยน้องปล่อยหมดแล้ว
อุ้ยเปอร์ บอกว่าอย่าปล่อยไอ้นี่เอ้าเรียบร้อยแล้ววันนี้
ปล่อยหมดแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ตั้งไว้ตั้งไว้แบบนั้นเลยตั้งไว้เลยปล่อยปล่อยปล่อย
โอ้
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
หน้าผากนั่นนั่นนี่รุดเลยตัวนี้แกรุดแล้วตัวนี้รุดแล้ว
โอ้ยติดกับว่ามันแล้วนี่
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยเปอร์
เรียบร้อยแล้วเอาปอด
เปอร์ไม่น่าปล่อยเลย
บอกไอ้ทื่อว่าไง
เดี๋ยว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  ผักแป๊บนึง
ขันตื้อ
ปลาซ้ายปลาซ้ายโอ
ปลาทรายค้รับ
ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
เนี่ยที่ได้
โอ้โห
สุดยอดมาก
แต่ว่า
นี่ก็ได้ถอดแล้วนะ
แต่ว่าตอนนี้
แต่ว่าเล่ครับนี่ สุดยอดมากเลยนะปล่อยเต็มหมดเลยแต่บอลต้องเก็บไม่หมดเลยนะเนี่ย
นี่ ช่วยจับที่ช่วยจับที่
ใช้ไม่ได้เลยนะนี่ นี่นี่ ตัวยุ่งครับตัวยุ่งครับจับปลาก็จับไม่เป็นเนี่ยดูครับขวัญขาบนม้วนไปหมด
นี่นี่ผันข้าม ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ย โอ้ ได้กี่ตัวแล้ว มาน้องมา
ไอ้สี่ตัว เฮ้ยไม่ลึกเลยตรงนี้ ลึกไม่ยาดาวอะ
ไม่รู้เหมือนเลย แล้วน้องว่าลึกไหมอ่ะ
ไม่ลึก ยาดาวอะลึก
ไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจ
ปลากระบอก
ฮะ
อู้ได้ปลากระบอก
พี่เดียวเหรอ ที่มันจำปูกับหมูเปล่า
จับปูมือเปล่าเรา
โมเลยแล้ว
โอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มันอะไรนี่ก็เจอปูมันกินเลย
ถึงรีบมะ
ไอ้
จับปูมือเปล่าแล้ว
จับปูมือเป้าแล้วจับป้านี่โดดแบบปุบๆเลยนะ
เมื่อกี้มันมันปูที่ก้ามันจับปูที่ก้ามันไม่ครบ
อ๋อ
เดี๋ยวเจอเจอปูตรงไงเปิ้ลจับเลยนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาเพื่อ
ไม่เอาปูจับปูที่ก้ามันจับปูที่นั่นน่ะ บ้านนั้นครบไหมถึงเลยนะเออ ครบไหม ฮะ
จับไหมล่ะ
จับจับจับครบไหมครบไหม แต่ว่า ฮะ ป้าออกก่อน
ติดอีกแล้วติดอีกแล้ว
ปลาบอกไหมตัว
ปลาบอกปลาบอก
มาบอกมาบอก
ได้สองตัวครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมดทีนะดูก่อนครับ
ขับปากก่อน ไม่
ปลาบอกปลาบอก
ยังไม่ได้ตั้งตัวเทียมมัน
จริงนี่
จริง ยัง
ป้ามาหาป้าว่าป้ามาหลายป้าเนี่ย
ยัง ไปไป ยากตัวเล็ก
ป้าทุ่นหมดแล้วเนี่ย
ไปตาม มันน่าไปไหนหมดน่ะ
เปิ้ลอะไรพูดมา
เออหยิกไปหมดแล้ว
หยิบเลยนะ
หยิกป้าไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่เอาตัวเล็ก ตัวเล็กไหม
ไม่มี
นี่
จับไหมล่ะตัวนี้เอาไหม
ไม่เอา
เอาของจับเลย
โนโนชอบไม่ชอบจับ ชอบตัวเล็ก ตัวเล็กน่าจับ
เดี๋ยวนี้นะว่าได้สองตัวนี้แล้วป่าบอกปุ๋ยในเป้อจับเลย
เอามามา
เป้อจับเป้อจับปุ๋ยที
โอ้ปุ๋ย
โอ้โห
ใกล้เต็มทองเลยเนี่ย
โอ้โห
เอาจับเป้อเอาเอา
ไม่เอาไม่เอา
เอาสิ
ไม่เอา
เราปื้อเราเอา
โอ้
เอ็นบอกว่าจับปูได้นี่เออ เด็กคนนี้ยังไงอ่ะ
โอ้
เอาไป
นี่มานี่มา
จับปูไปเอาใส่นู่เอาไปใส่นู่ไป
เออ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 
เป้อ โอ้อะไรจะขนาดนั้น
ไปข้าไปไม่ไป
ไม่เอา
น้องเป็นลูกผู้ชายก็ไม่ทำแบบนี้ไปข้าไปเลย
กลัว
กลัวอะไรอ่ะ
กลัวพี่กับกลัว
นี่ครับเวลาปูมันติดอ้วนนะ
มา มามามาอย่าด่าพี่ไอ้
จำเป็นนะครับที่ต้องหักกามมันนะเพราะว่าไม่นั้นมันมันมันเอ่ออะไรนะกามมันนีบเราแน่นอนเราจำเป็นต้องหักนะครับแล้วหัก
ตายอย่างนั้น
หักไปสักกามหนึ่งก็ได้แต่ถึงปล่อยไปพันนี้นะนั่นไปแล้ว เอาไปสิ
เอาเส้นในนี้
เอามามา
เอาเอา
เออ
ทื่อทื่อเป้อทื่อจับไปดี
มันดินนั่นบอกไว้
จับไปดีจ้า เอานั่น
เฮ้ย
เอาเส้นนี้เอาเส้นนี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอเคแล้วครับโอเค
ร้อย
เอาไว้แถวนี้นะครับ
สวัสดีครับ
นัดดูดูดูในทั้งหน้าที่บนได้นะครับ
เปเปอร์สวัสสวัสดีสิลูก
พอได้ถอนแล้วนะ
อ๋อแน่นี่อีกสองตัวอย่ามาป่า
โอ้ ย
เออนี่อีกสองตัวปากกระบอกครับ
บอก เปอร์สวัสดีด้วยครับสวัสดีครับอ่า
บายบายครับพบกันไม่คลิปหน้าถ้าชอบคลิปของบอลกดไลค์ด้วยนะ เดี๋ยวฝาเด็กนี่ไป เล่นน้ำก่อน
นะ